รายการ Easy Internet Trading รายการที่จะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับบริการออนไลน์ และการซื้อขายหลักทรัพย์ อนุพันธ์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต Easy Online อัปเดตบริการข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ Internet Trading แนะนำการซื้อขายหลักทรัพย์และอนุพันธ์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต Trading Tools หลากหลายเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณประกอบการตัดสินใจในการลงทุน ติดตามรายการ Easy Internet Trading ได้ทุกวันพฤหัส เวลา 13:30 น.นะคะ Easy Internet Trading เทรดออนไลน์ง่ายแค่คลิก